เอาละครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง boomwasaan นะครับ และสำหรับเพื่อนๆชาว Arena Breakout ที่อยากจะ login ด้วย username password นะครับ โดยที่เราขี้เกียจไปกดเอารหัสจากอีเมลมา login ทุกรอบเนี่ย ให้ทำตามนี้ครับผม โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ให้เปิดตัวเข้าเว็บขึ้นมานะครับ และเข้าไปที่เว็บนี้ครับผม pass dot level infinite dot com นะครับ ใครขี้เกียจพิมพ์เองก็เลื่อนลงมาทางด้านใต้คลิป แล้วก็จิ้มลิงก์นี้เข้ามาได้เลย มันก็จะได้หน้าตาแบบเดียวกับที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้นะ ให้เรามากดที่รูปคนมุมขวามือด้านบนตรงนี้นะครับชึบ จากนั้นนะครับใส่อีเมลของเราลงช่องนี้แล้วกด get code ให้เรียบร้อย ถ้าเกิดใครขึ้น captcha ก็แก้ captcha ให้ถูกต้องนะครับ ชึบ แล้วก็ไปเปิดที่อีเมลของเพื่อนๆได้เลยนะ มันก็จะมีรหัสจากทาง Level Infinite Pass ส่งมานะครับ เป็นตัวเลข ห้า ตัวให้เราก๊อปนะครับ และกลับไปที่เว็บเดิม จากนั้นในส่วนของช่องนี้เอามากรอกตรงนี้ได้เลย และกดที่ Login นะครับ เมื่อเรา login เข้ามาเรียบร้อยให้เพื่อนๆเอาเมาส์ไปชี้นะครับ ตรงรูปโปรไฟล์ของเรา และกดไปที่ Account Management นะครับ ใครเป็นภาษาอื่นสังเกตที่ตัวไอคอนทางด้านหน้าตรงนี้นะครับชึบ มันจะมีเมนูที่เขียนว่า Password นะครับ ปุ่มสีม่วงๆ Change Password เพื่อนๆกดลงมาได้เลย และในส่วนของช่องแรกตรงนี้ก็คืออีเมลของเรานั่นเอง ช่องต่อมานะครับ ให้เพื่อนๆกด get code ครับผม ปึ๊บ แล้วก็แก้ captcha เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นก็ไปเอารหัส ห้า ตัวที่อีเมลอีกรอบนะครับ มาใส่ตรงนี้ เพื่อเป็นการตั้ง password นะครับ ปึ๊บ แบบนี้ ตรงนี้ให้เราตั้งรหัสผ่านที่เราต้องการลงไปได้เลย โดยที่รหัสผ่านเนี่ยต้องมีอย่างน้อย แปด ตัวขึ้นไปนะครับ แล้วก็เป็นตัวเลขผสมกับตัวหนังสือ ผมจะขึ้นตัวอย่างไว้นะ ใครตั้งไม่ได้ยังไงก็ดูที่ตัวอย่างของผมนะ อ่า ถ้าเกิดของใครใช้ได้เนี่ยมันจะขึ้นติ๊กถูกสีเขียวแบบนี้ทั้งสองอันนะครับ ให้เพื่อนๆเอารหัสเดิมที่เรากรอกเมื่อกี้มากรอกที่ช่องนี้อีกทีหนึ่งเพื่อเป็นการ recheck นะว่ารหัสถูกต้องตรงกันทั้งสองช่องนะครับ และกดที่ set new password ตรงนี้ได้เลย มาแล้วเขาจะกลับมาที่หน้านี้นะเพื่อนๆ แล้วเราลองไปเปิดตัว Launcher Arena Breakout ขึ้นมาได้เลยนะครับ อ่า แล้วกดไปที่ Password Login นะครับสำหรับคนที่เป็นหน้าให้ใส่โค้ดอยู่ จากนั้นใส่รหัสผ่านที่เราเพิ่งตั้งเมื่อกี้ลงไปได้เลยครับผม แล้วกด Login ดู เพียงแค่นี้นะครับ เราก็สามารถ login ด้วยรหัสผ่าน Password ได้แล้วนั่นเอง ไม่ต้องไป get code มาใส่ทุกรอบนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะทำได้กันทุกคนนะ ใครทำไม่ได้ติดยังไงเนี่ย ก็มาพูดคุยกับผมได้นะครับ อันไหนช่วยได้ผมจะช่วยเต็มที่ ในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเล่นเกมก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย